สวัสดีครับวันนี้ผมมี M หนึ่ง นะครับที่อยู่บนโต๊ะที่เห็นนะครับ จะให้ดูว่าของจริงของอเมริกานะครับกับของเลียนแบบ เข้าใจว่าเป็นของจีนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมีเคล็ดแนะนำเจ็ดประการนะครับและบวกอีกสองนะครับสำหรับปลอกวิธีการดู ง่ายมากเลยครับถ้าดูวิธีนี้สามารถ เอาไปจับได้เลยนะครับว่าอันไหนของจริงอันไหนของ เลียนแบบ อันนี้เลยครับดูง่ายๆนะครับเริ่มกันเลย เจ็ดอย่างมีอะไรบ้าง หนึ่งดูง่ายที่สุดครับดูเวลาใครส่งรูปมาเราดูตรงน็อตนี่นะครับ น็อตของเลียนแบบจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ของจริงจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับนี่ประการที่หนึ่ง อันนี้อาจจะดูไม่แตกต่างกันมากนะครับฝั่งนี้ฝั่งหัวน็อตฝั่งตัวเมียนี่ครับเห็นได้ชัด นี่คือประการที่หนึ่ง ของเลียนแบบของจริง ครับ ประการที่สองต่อมาเลยนะครับ ตัวการ์ดมือถ้าเห็นการ์ดมือนะครับตรงนี้เลย มันจะมีเส้นนะครับเป็นเส้นเป็นรอยเป็นรอย ผมเข้าใจเองว่าน่าจะเป็นรอย หล่อน่าจะเป็นเหล็กหล่อขึ้นมานะครับรอยหล่อจะเป็นเส้นเส้นกลางยาว สองด้านเลยนะครับ ซึ่ง ของอเมริกานี่ครับจะไม่มีนะฮะจะเป็นเหล็กปั๊มออกมาเป็นแผ่นเลย จะเรียบเสมอทุกอันนะครับ จะเรียบเนียน คือประการที่สอง ต่อมาเลยครับประการที่สาม นี่เลยครับที่ใครเขาบอกว่า ตัว ยู เอส ตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะนี่ตัวใหญ่มาก ของจริงเป็นไง ของจริงก็จะตัวบางๆเล็กๆลายจะชัดๆนะครับตัวเล็กๆบางๆชัดๆอ่ะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ ยู ซี เห็นไหมครับตัวเล็กนิดเดียว นะครับ ประการที่สามนะครับต่อไปประการที่สี่ด้านหลังนี้ครับ รูปลูกระเบิดแล้วก็เปลวไฟ และตัวเลขปีหนึ่งเก้าสี่สองตัวนี้ ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับแล้วก็ลูกตัวฟอนต์นี่จะไม่เรียบเสมอกันนะครับตัวงานไม่ประณีต ซึ่งต่างจาก ตัวนี้นะครับ ยู ซี เห็นไหมครับ ลูกระเบิดก็จะเล็กๆแล้วก็ตัวหนังสือคมชัดนะครับหนึ่งเก้าสี่สองนะตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วนี้ของพอพอไม่มีปีด้านนี้แต่ว่า ตัวคำว่าตัวลูกระเบิดหรือว่าตัว ยู เอส ก็จะตัวเล็กนะครับ ประการที่สี่นะครับต่อไป ครับ ประการที่ห้า ตัว ตัวสลักข้างในนะฮะตัวสลักยึดน็อตไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า ตัวเป็น แกนข้างในนะครับเขาจะทำด้วยเหล็กบางๆเป็นเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ แผ่นพังบางๆนิดเดียว ที่ยึดกับตัวลำกล้องปืนนะครับ ของจริงเป็นไง เหล็กหนาบึกอย่างใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ แกนตรงนี้ มันจะหนาหมดเลยครับ เหล็กจะหนานะครับ นี่นะครับ อย่างหนา การที่เท่าไหร่ครับที่ห้าประการที่หกต่อมาเลยครับ ตัวบ้านด้ามท้ายด้ามท้ายนะฮะด้ามท้าย ตรงนี้ครับ แบน นะฮะแบน อ่าเห็นไหมฮะแบน ซึ่งของ ยู เอส เนี่ยจะเป็นกลมมน นะฮะ หยิบมาได้เลยครับดูได้นะกลมมนนะฮะนี่อย่างนี้ชัดๆเลยนะ กลมมนทุกด้าน ประการที่หกนะครับ ประการที่เจ็ด สุดท้ายที่ผมจะแนะนำคือว่า ตัววัสดุตัวเหล็กตัวนี้ฮะ มันจะ ค่อนข้างดำนะเหล็กจะดำไม่ชัดเจนจากสาก นะครับ เนื้อเหล็กจะไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาใหม่นะครับ หนึ่งตัวน็อตสองตัวกาดสามตัว ยู เอส ใหญ่สี่ตัวปีข้างหน้า ห้าตัวกระเดื่อง ข้างในนะครับ หกตัวพันท้าย แล้วก็เจ็ดตัวเหล็กโดยรวมนะครับ โอเค และที่ว่าอีกสองนั่นคืออะไร สองนี่คือปลอกนะครับที่ผมบอกอีกสองคือปลอก ปลอกของจริงเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์นะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะฮะ ถ้าส่องกระแดดเนี่ยจะเป็น จะส่องกระแดดส่องกับไฟนะเราจะเห็นเป็น see through แล้วอ่าไม่ทราบเห็นอ่าเห็นไหมครับนี่ เป็นใสออกมา see through เลยนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือที่ผมจะแนะนำคือว่าตรงขอบของ ขอบสันขอบเนี่ยเหล็กเขาจะบางนะฮะเหล็กเขาจะบางมาก ครึ่งครึ่งของอันนี้ได้เลยนะครับ เหล็กจะบาง ก็เนื่องจากคุณภาพของต้นทุนการทำงานของเขานะครับบางๆนะครับฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับ ลองเช็คพิจารณาดูดี อันนี้มีเยอะมากนะครับในตลาดนะครับ หลักการของ ดูของปลอมของก๊อปปี้เลียนแบบง่ายๆที่สุดคือว่า ดูของจริงให้เยอะนะครับ แล้วเราก็เห็นความแตกต่างของของเลียนแบบ นะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ